เสียงอ่านหนังสือธรรมะ ไม่อยู่ในธรรมก็อยู่ในเคราะห์ภัยพิบัติ การบำเพ็ญคือการลงทุนที่ได้กำไรอย่างมหาศาล สร้างบุญสร้างกุศลจึงสามารถหลบหลีกเคราะห์ภัยพิบัติได้ ยามปกติสมุดฝากธนาคารบุญกุศลของฟ้าเบื้องบนต้องมีเสบียงบุญอยู่บ้าง เมื่อพบเจอเพศภัยอันตรายจึงสามารถทำให้ได้ผ่อนผันเคราะห์ร้าย ต่อรองกับเจ้ากรรมนายเวรได้ คะแนนบุญต่อชะตาชีวิต คุณไช่อิ๋วหมิง เป็นญาติธรรมในสายธรรม หลังจากเขาได้รับธรรมะ อาจารย์ถ่ายทอดเบิกธรรมเชิญเขาไปฟังธรรม เขาตอบว่าไม่ว่าง เพราะเขามีรถ อาจารย์ถ่ายทอดเบิกธรรมจึงเชิญเขาไปรับธรรมะเพื่อมาฟังธรรม เขาก็ปฏิเสธมาตลอด เพราะเขาคิดว่าเวลาหาเงินก็ไม่พออยู่แล้ว ไหนต้องหาเวลาไปฟังธรรม ไหนต้องรับส่งญาติธรรม ปรากฏว่าเขาปฏิเสธเช่นนั้นเรื่อยมา จนผ่านไป20 กว่าครั้ง สุดท้ายอาจารย์ถ่ายทอดเบิกธรรมพูดกับเขาว่า คุณใช่ ทางสถานธรรมจะจัดชั้นศึกษาธรรม มีญาติธรรมหลายคนจะมาฟังธรรม แต่ไม่มีรถ เธอต้องไปรับพวกเขาหน่อย ต้องไปนะ ไม่ไปไม่ได้ แล้วอาจารย์ก็ไม่ถามสักคำว่าว่างไหม ทุกทีจะถามก่อนว่าว่างไหม แต่วันนั้นถ้าถามเช่นนี้เป็นการเปิดโอกาสให้เขาปฏิเสธได้ ครั้งนี้เป็นการออกคำสั่งเลยว่า เธอต้องไปรับญาติธรรม ไม่ไปไม่ได้ คุณชัยก็ไม่กล้าปฏิเสธคำสั่งของอาจารย์ถ่ายทอดเบิกธรรม ตั้งแต่สถานธรรมเปิดชั้นศึกษาธรรมมา เท่ากับคุณชัยได้ไปรับส่งญาติธรรม5 ครั้ง และเพราะเหตุที่ไปรับส่งญาติธรรม5 ครั้งนั้น ได้เป็นบุญกุศลที่จะได้ช่วยชีวิตของเขาในเวลาต่อมา หลังจากที่จบชั้นเรียนนั้นได้ไม่นาน มีวิญญาณผีตนหนึ่งที่คุณชัยผูกเวรกรรมเอาไว้ในอดีตชาติ ได้รับป้ายอนุญาตเพื่อมาทวงหนี้ชีวิตกับคุณชัย คนเรามีวิญญาณผีตนเดียวก็น่ากลัวอยู่แล้ว แต่นี่มีตั้งสองตนจะมากระชากวิญญาณเขาลงนรก คุณชัยได้พูดกับวิญญาณพวกนั้นว่า ฉันติดหนี้พวกเธอเท่าไหร่บอกมา ฉันคืนให้ก็แล้วกัน ทำไมต้องกระชากให้ฉันไปตายด้วย คุณชัยถามเช่นนี้ เพราะว่าเวลานั้นเขาทำงานพอมีเงินอยู่บ้าง แต่ก็ใช้เงินเก่ง มีเท่าไหร่ก็ใช้หมด วิญญาณสองตนนั้นลากคุณชัยไปจนถึงสะพานแห่งหนึ่ง ใกล้จะข้ามสะพานอยู่แล้ว คุณชัยคิดในใจว่าหากข้ามสะพานนี้ไป ตนเองต้องตายแน่ๆ คุณชัยจึงดิ้นรนต่อสู้จนสุดชีวิต ในทันใดนั้นเองมีลำแสงสว่างลงมาจากฟ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ปรากฏอยู่ตรงหน้าของเขาและได้ไกล่เกลี่ยกับวิญญาณสองตนนั้นว่า พวกเจ้าลากเขาไปอย่างนี้ก็ได้แต่ระบายความแค้นเท่านั้น สู้ให้เขาเอาบุญกุศลมาอุทิศให้พวกเจ้าไม่ดีกว่าหรือ วิญญาณผีจึงคิดได้ว่ามีบุญกุศลให้ก็จะเป็นการดีกว่า เพราะมีเพียงบุญกุศลเท่านั้นที่จะสามารถชำระหนี้สินเวรกรรมลงได้ ดังนั้นวิญญาณจึงตอบตกลง และแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็พาพวกเขาไปที่หอบุญกุศล บอกให้วิญญาณผีรออยู่ข้างนอก แล้วให้คุณชัยตามเข้าไปข้างใน เมื่อเข้าไปถึงปรากฏว่า ได้พบกับคุณยายคนหนึ่งซึ่งเป็นญาติธรรมที่คุณชัยรู้จัก กำลังตรวจสอบสมุดบัญชีบุญอยู่ จึงทักทายด้วยความดีใจ เขาเดินเข้าไปดูที่สมุดบันทึกบุญกุศลของคุณยาย มีบุญกุศลเต็มไปหมด บุญกุศลที่ไปช่วยจัดโต๊ะ จัดเก้าอี้ จัดที่นอน ญาติธรรม ทำความสะอาดห้องพระ ขัดพุทธประทีป ในสมุดบันทึกบุญกุศลมีการจดบุญกุศลไว้อย่างละเอียด การชักชวนคนรับธรรมะมีบุญกุศลเยอะมาก หากเราไปชวนคนมารับธรรมะถึงแม้เขาไม่ได้มาก็มีบุญกุศลแล้ว เพราะเราได้พูดด้วยความตั้งใจจริง คุณชัยเห็นสมุดบันทึกบุญกุศลมากมายก็ดีใจมาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์จึงบอกกับเขาว่า เล่มนั้นไม่ใช่ของเจ้า นี่เล่มนี้เป็นของเจ้า คุณชัยเปิดดูในสมุดบันทึกบุญกุศลของตนเอง พบแต่ความว่างเปล่า ที่มุมของสมุดมีจดบันทึกบุญกุศลไว้5ข้อคือ บุญกุศลที่เขาได้ขับรถไปรับส่งญาติธรรมในครั้งนั้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ถามเขาว่าจะยกบุญกุศลทั้งหมดให้กับวิญญาณทั้งสองตนนั้นดีไหม เขาจึงรีบตอบว่าดี เพราะเขารู้ตัวว่าถ้าไม่เช่นนั้น ตนต้องจบชีวิตลงแน่ จึงตัดสินใจยกบุญกุศลนั้นให้กับวิญญาณผีทั้งสองตน เมื่อวิญญาณเหล่านั้นได้รับบุญกุศลแล้วก็จากไป เพราะบุญกุศล5ข้อนั้นถึงแม้ว่าจะไม่มากมายอะไร แต่เขาทำด้วยความตั้งใจ ทำด้วยจิตศรัทธาอันศรัทธา จึงมีพลังมาก ย่อมดีกว่าทำเยอะๆแล้วทำไปบ่นไป เมื่อจัดการเรื่องราวเสร็จแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เมตตากับคุณชัย ไหนๆก็มาแล้วนี่จะพาไปเที่ยวชมแดนสวรรค์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็พาคุณชัยไปท่องสวรรค์ได้พาเดินไปดูรอบๆ แล้วหันมาบอกกับคุณชัยว่า เจ้ารออยู่ตรงนั้นนะ ข้าจะไปธุระ คุณชัยจึงคิดว่าจะยืนรออยู่เฉยๆทำไม ไหนๆก็มาถึงสวรรค์แล้ว ความรู้สึกที่เอิบอิ่มเปรมใจทำให้คุณชัยเดินเที่ยวชม ยิ่งดูยิ่งสวยยิ่งเบิกบาน ทั้งยิ้มไปพลางหัวเราะไปพลางจนฟื้นขึ้นมา จึงได้รู้ว่าตนเองนั้นได้สลบไป3วัน3คืน แล้วเมื่อเขาตื่นขึ้นมาก็รีบไปบอกกับภรรยาทันที และได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟัง และยังกำชับกับภรรยาว่า อย่าไปพูดให้ใครฟังนะ เพราะคิดว่ามันเป็นเรื่องน่าอาย ต่อมาอาจารย์ถ่ายทอดเบิกธรรมได้รู้เรื่องของคุณชัย จึงบอกกับคุณชัยว่า ต้องนำเรื่องนี้ไปเล่าให้ญาติธรรมฟังทุกที่ เพื่อเป็นประจักษ์หลักฐานของความสูงส่งล้ำค่าของธรรมะ และเตือนใจให้ผู้รู้ถึงประโยชน์ของการสร้างบุญกุศล